ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับผมก็เป็นอีก deck หนึ่งนะผมที่เป็น deck ของเก่าแล้วนำกลับมาเล่นได้นะผมก็คือ deck Narukami นะผมสาย Vowing Saber นะครับผมเป็นสายหนึ่งที่ยิงแหลกลานนะครับ Reverse ด้วยแต่ก็ต้องรอของเรานั่นเองครับผมโอเคก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck นี่คือการจัด deck ที่ผมถนัดนะครับอันนี้ก็คือผมรอแค่ใบนี้ใบเดียวก็คือปลดเบรกนั่นเองมาใส่นะครับแล้วก็เป็นการเอามารีเมคให้ดูนะครับไม่ได้รีมันก็รีเมคค่อนข้างเยอะแหละเพราะว่าเวลาผ่านไปผมก็ได้เรียนรู้ skill อะไรใหม่ๆของอะไรต่างๆผมก็จับยัดมันนั่นเองโอเคครับผมก็เป็น deck ทางเลือกสำหรับน้องๆแล้วกันเรามีของเก่ามาเล่นนะครับโอเคตัวเริ่มเป็นตัวนะครับกระแทกไปทีนึงนะครับผมสำหรับกล้องตัวเริ่มเป็นตัวที่ยิงเกรดหนึ่งหรือเกรดศูนย์ได้เมื่อ boost hit van นะผมก็ใส่สองใบอีกแล้วนะครับและและคนก็จะเกลียดขี้หน้าผมนะครับเพราะผมยิงหลังก็ได้สำหรับ trigger นะผม trigger ผมก็จะใส่นะครับอ่าเป็นเสถียรนะครับในรอบนี้นะผมเป็น cri สี่ draw สี่ stand สี่ heal สี่นะครับผมต้องถามพี่พี่ใส่ stand ทำไมอะครับพี่นะครับต้องบอกก่อนว่านะครับอ่าการใส่ stand สำหรับ deck นี้มันมีผลเพราะว่าเราล็อกไปค่อนข้างเยอะนะครับและอีกอย่างหนึ่งคืออ่าถ้าเราจะใส่ cri ทั้งหมดมันกดดันได้จริงแต่ว่าเอาจริงๆมันก็บอดกลางเกมนะครับพอล็อกปุ๊บเอา van ตีได้สองตัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราไปหวังว่าเอ้ยยังมี stand เรานะเล่นดีๆนับดีๆว่า stand เหลือกะ stand ออกได้เงี้ยครับผมก็มันก็คุ้มค่าในการใช้สายนี้มากกว่านะผมพลังมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันมาที่เกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งจะเป็นตัวบวก สามพัน นะครับเมื่ออ่ามีตัว rear guard สองภาพตัว drop zone drop zone นะครับแล้ว van เราติดชื่อ Eraser นะครับผมนะตัวละ สามพัน นะครับอันนี้ก็ใส่สามใบครับผมปลดเบรกใส่สองครับเช่นเคยครับผมนะไม่ใส่เยอะนะครับอ่า Phoenix สองนะครับไม่ติดชื่อไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ soul จั่วได้ก็พอนะครับผมนิดหน่อยแล้วก็ตัวเมื่อ vanguard เกรดสามแคนารุลงสู่ช่อง vanguard นะครับผมนะสามารถเอามันเข้าสู่ soul ยิงแถวหน้าได้หนึ่งก็เรียกได้ว่าตัวช่วยยิงนะครับต้นเกมสองใบนะครับผมแล้วก็สุดท้ายกับ พี จี ครับผมสี่ใบทั้งหมดจะเป็นสิบสามใบตามนี้เลยนะครับนะโอเคมาถึงเกรดสองนะผมจะไปอย่างไวๆนะครับผมนะเกรดสองนะครับ skill เหมือนตัวเกรดหนึ่งเมื่อกี้นะผมจะเป็นเกรดสองคือถ้า van ติดชื่อ Eraser นะครับแล้วมีตัวตก drop zone จากช่อง rear guard นะผมบวกตัว สามพัน อันนี้ก็เรียกความปั๊มพลังกันได้เลยนะครับผมต่อมาผมตัวหงาย dam นะครับผมนะสี่ใบเช่นเคยนะครับโชโอ deck นี้ผมขอใส่สองนะครับเพราะว่าตัวอื่นมันยิงค่อนข้างหนักอยู่แล้วสุดท้ายจะเป็นตัวที่ไว้บวกพลัง ห้าพัน เมื่อมี rear guard ฝั่งข้ามตก drop zone นะครับคือมันจะบวกได้ทั้งนี่นี่แหละเนี่ยบวก สามพัน อันนี้บวก ห้าพัน เพราะว่ามันยืน แปดพัน นะครับผมเลยขอใส่สองใบพอที่เหลือมันจะยืน เก้าพัน หมดทั้งหมด สิบสอง ใบตามนี้เลยนะครับ มาที่เกรดสามนะครับผมเกรดสามบอกแล้วเป็น deck Vowing Saber นะครับผมก็ใส่ Vowing Source Dragon นะเป็น break ride นะครับทั้งหมดสามใบนะมันจะได้ cross ride ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่า Vowing Saber นะครับผมสี่ใบนะครับผม skill Vowing Saber ผมขออ่านทวนกันอีกทีนะครับผมนะขอเอาขึ้นมาอ่านนะครับสายตาผมไม่ค่อยดีนะครับมี skill คือ Counter Blast สองนะครับเลือกล็อก rear guard ที่ติดชื่อ Eraser ของคุณสองใบนะครับ เมื่อ unit อ่าเลือกคู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองสองใบนะครับผมและ unit นี้บวกหมื่นนะครับนะโอเคตามนี้เลยโอเคครับผมอันนี้ผมขอเป็นเกมเร็วอย่างเดียวนะเพราะว่าไอ deck เนี่ยมัน cross ride ง่ายนะครับผมอ่ะก็เทคนิคการเล่นไม่มีอะไรมากครับสไลด์นะครับผมแล้วก็ลงมานะครับปึ๊บใน turn ที่สองเป็นไปได้ก็ ride ตัวหงาย dam นะครับเมื่อตีฮิตปุ๊บมันก็ได้ยิงได้หงายนะครับแล้วถ้าไม่มีตัวอะไรจำเป็นก็ยังไม่ต้องลงก็ได้นะครับผมแล้วก็พอใน turn ที่เรา ride เป็นเกรดสามปุ๊บสมมุติเรามีสอง dam มันต้อง deck นี้ต้องอาศัยมีสอง dam นะสมมติอันนี้ยิงไปแล้วกัน deck นี้ต้องอาศัยการมีสอง dam นะครับนะเพราะว่าในการเล่นต้องใช้สอง dam ในการเล่นนะครับก็ในช็อตนี้นะครับอาจจะวางนี้หนึ่งใบเราก็ทำการ soul ออกก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อจั่วเพื่ออะไรก็ว่าไปเอาจั่วก่อนไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เราจะวางนี้อ่าขออภัยไม่เอาอันนี้วางนี้หลัง van แล้วก็ตัวนี้เหตุผลที่วางหลัง van ทำไมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมนะแล้วก็บนสนามนะครับจริงๆถ้าฝั่ง rear guard ฝั่งตรงข้ามมีสามใบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้โชโอยิงยิงนำไปก่อนก็ได้นะ unit ก็จะบวก สามพัน นะครับผมนะแต่จริงๆเราจะล็อกคู่นี้แหละก็ไม่ได้ยิงนำอะไรของมันหรอกนะครับนะจริงๆวางเป็นตัวอื่นก็ได้เป็นเดี๋ยวน้องๆบอกพี่พี่วางตัวนี้ทำไมนะพี่จะไม่ยิงให้ผมดูเลยเหรอโอเคผมวางเป็นตัวนี้แล้วกันสำหรับ turn ต่อไปนะครับนะสมมุติเขามีตัวสำคัญเป็นในแถวหน้าเขาแล้วกันนะครับหนึ่งตัวแล้วเราสมมุติเราต้อง ride เป็นเจ้านี้ก่อนนะครับเราอาจจะจั่วขึ้นมาได้ Vowing Source ทีหลังก็ลงโชลงตัวนี้ก่อนนะครับแล้วลงโซโอโซสูบยิงแถวหน้าไปตัวหนึ่งก่อนนะครับนะแล้วทีนี้ก็ cross ride เป็นหมื่นสามแล้วแค่นั้นเองวิธีการ cross ride deck นี้โคตรง่ายเลยแล้วก็อ่าแป๊บนึงนะไม่ใช่ต้องลงโชว์ข้างนี้นะครับขออภัยนะผมก็เบลอๆนะครับ deck ไม่ได้จับ deck นี่นานและอีกข้างหนึ่งก็จะอาจจะลงเป็นตัวนี้เหตุผลที่ลงเป็นตัวนี้เพราะว่ามันตี แปดพัน แล้วบวกทีละ ห้าพัน ตามจำนวนตัวยิงนะครับจริงๆลงลงอย่าเพิ่งลงตัวนี้ก็ได้นะครับให้ลงอ่ะเดี๋ยวขอ return นิดนึงนะครับผมให้ลงอย่างนี้นะครับ soul สองตัวไปแล้วให้ลงตัวนี้ก่อนนะครับกับตัวนี้นะครับแล้วเอาโชว์ลงลงยิงให้ unit นี้บวก ห้าพัน ไปก่อนนะครับแล้วค่อยลงตัวนี้แล้วก็ใช้ skill ครับผม Counter Blast สองล็อกสอง ปุ๊บ และทีนี้มันจะมีคำถามมาแน่นอน พี่รับประกันเลยว่าน้องๆจะถามว่าพี่ถ้าพี่ล็อกปลดเบรกแล้วพี่จะใช้ skill limit break มันได้เหรอ พี่ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ไปแล้ว และการคออาการล็อกคือค่า cost เฉยๆนะครับผมก็เท่ากับว่า มันใช้สำเร็จแล้วนะครับอ่า ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะถูก retire ออกสองอีกสองใบ unit จะบวกไปหมื่นห้าอ่าเจ้านี่จะบวกหมื่นนะครับ เป็นสองหมื่นสามเพราะมัน cost อยู่ด้วย และเจ้านี่จะบวกอ่าไม่ได้บวกอะไรนะครับ วิธีการตีนะครับผมถ้าตีกดแบบง่ายๆเลยก็คือจะเอาข้างนี้เริ่มก่อนแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นครับผมทำเอาข้างนี้เริ่มก่อน นะครับ ตีเป็นสองหมื่นอ่า สองหมื่นสามนะครับ อันนี้ก็เท่ากันสองหมื่นสามเกิดเช็คได้ stand unit นี้ก็ลุกขึ้นมาอีกนะครับ trig อาจจะโยนในข้างนี้ก็ได้อ่ะตีใหม่สองสาม ข้างนี้หมื่นเก้าสมมติได้ trig ข้างนี้เนาะเป็นหมื่นเก้าเป็นสองหมื่นสี่อะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่จริงๆก็ในช็อตนี้ก็เรียกได้ว่าโอเคแล้วนะครับ หรือถ้าไม่ใช่โชโอก็จะเป็นตัวไหน dam อะไรก็ได้นะครับ จบ turn ก็ unlock นะครับผม นะก็ เป็น skill ที่แบบเรียกได้ว่าง่ายๆนะครับผมไอ้ตัวนี้จะถูกตีตายนะครับโชโอก็เสร็จทิ้งนะครับ ใน turn ต่อไปนะครับผมนะก็ ถ้ามี dam พอจริงๆ dam พอ dam พอถ้าไม่นับคิวก็น่าจะสักสี่ dam นั่นแหละนะครับ มันก็น่าจะใช้ได้อีกรอบ ก็ ดูดูครับสถานการณ์ถ้าเจอรอเร็วก็พยายามกดให้รอเร็วเขาออกให้ได้นะครับ นะแต่ว่าเทคนิคการกดรอเร็วออกนะครับฝั่งตรงข้ามมีห้าใบปุ๊บ ride ใหม่มาเลยครับ เข้า soul ยิงแถวหน้าหนึ่ง นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องพลังนะครับ คอเอ่อ คอตัวนี้ นะครับ ถึงไม่มีพลังไม่เป็นไร ถ้าเมื่อกี้เราเก็บสนามไม่ได้ไม่เป็นไร นะครับ คอตัวนี้ปุ๊บ แล้วทีนี้มันต้องถูก retire ออกหนึ่งใบนะครับ คือตัวนี้ เราจะ retire ตัวนี้ออก อ่ะ อาจจะ call ตัวนี้ call ตัวนี้ปุ๊บ retire มันออกไปเลย เพราะว่าถ้าเราจะยิงหมดสนามนะครับ เทคนิคการยิงหมดสนามของผม call ตัวนี้ ท้ายก็ call ตัวนี้ปุ๊บ นะ แต่ว่ามันจะใช้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ถ้าใช้พร้อมใช้ limit break แล้วเมื่อกี้ยิงไปหนึ่งเนาะก็ retire นี้ออกก็ล็อกคู่นี้ไปครับ ก็ถูก retire อีกสองนะครับ จริงๆถ้ามีสี่ dam ก็คือล็อกอีกสองตัวก็คือล็อกข้างนี้ได้ retire หมดสนามแน่นอน แต่เมื่อกี้ retire ไปหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะจำเป็นต้องยิงแถวหน้าเขาหนึ่งตัวเพื่อตัดเสร็จก็ได้แล้วอันนี้คือบังคับเขาหยิบออกนั่นเอง อันนี้ก็ตีครับ อันนี้เป็นตีเป็นหมื่นแปดนะครับผมมันจะไม่ถึงสองหมื่นสามนะรอบนี้ อันนี้ก็สองหมื่นสามอย่างเช่นเคยครับผมถ้าได้ stand นี่ก็เป็นสองหมื่นสามเช่นกัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะตีด้วยข้างนี้นะครับผมที่บวกพลังไปทั้งหมดสองครั้งนะครับผมก็หกพันนะครับสองตัวเป็นหมื่นสองนะครับผมก็หมื่นหกหมื่นสองสองหมื่นแปดนะครับผมสองหมื่นแปดสามหมื่นสองสามหมื่นแปดอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็ unlock นะครับนะ โอเคก็จบแล้วช็อตเล่นใน Vowing Saber นะครับนะมาถึงข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับผมข้อดีคือ ยิงเละเทะชิบหายพลังก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อเสียคืออ่ะข้อดีข้อหนึ่งคือ cost life ด้วย ข้อเสียคือต้องล็อกตัวเองนะครับ ล็อก rear guard ฝั่งตัวเองนั่นเอง แล้วก็ การทำให้การ boost อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างลดลงนะครับ แล้วก็รับประทาน dam ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ deck นี้นะครับผมเพราะว่ามันต้องคว่ำทีละสองทีละสองถ้าน้องๆถามพี่ short break ride เป็นไงก็น้องเอาทับเบรกทับเบรกทับเบรกไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แล้วก็สาสภาพสนามให้มีตัวยิงสักหนึ่งตัวหรือตัวให้จะมีเจ้าหนี้สักหนึ่งตัวก็ได้นะครับ หรือสองข้างเลยก็ได้ ให้มัน boost ขึ้นหมื่นได้แค่นั้นก็พอนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอันหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้น้องๆแล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Narukami ของเก่านะครับเอามาผสมของใหม่เล่นได้ จริงๆน้องๆอาจจะถามว่าใส่ Legion ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าคือมันไม่ cost นั่นเอง โอเคครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันวันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe และฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel ผมจะมีคลิป deck profile อย่างนี้มาให้ดูอีกแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้เราพูดร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป deck profile ต่อๆไปของเรานะครับผมสวัสดีครับ